สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming นะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็น ไกด์ของตัวโนเอลนะครับ ก็จะเป็นอัปเดตนะครับ คือก่อนหน้านี้ผมเคยทำไกด์สอนเล่นตัวของโนเอลไปแล้ว ซึ่งก็มีพวกพื้นฐานอะไรต่างๆ ถ้าใครเพิ่งเล่นยังไม่คุ้นกับพวก mechanic ของเกมอะไรพวกนี้ก็แนะนำให้ไปดูวิดีโอแรกก่อน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเป็นในส่วนของการอัปเดต build แล้วก็เป็น showcase อะไรต่างๆนะครับ เป็นส่วนเพิ่มเติมที่ผมรู้มาเพิ่มหลังจากที่ทำไกด์อันนั้นไป ซึ่งตัวของโนเอลเนี่ย เป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบมาก <laughs> คือจะเรียกว่าอวยไหมก็อวยระดับหนึ่งนะ คือโนเอลเป็นตัว4ดาวที่เก่งมาก ทำได้หลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ damage ในเรื่องของการ heal การใส่โล่ การแทงนะครับ คือถ้าเกิดคุณมีโนเอลที่ปั้นค่อนข้างจะ full แล้วเนี่ย คุณจะเล่นง่ายมาก เพราะโนเอลเนี่ยเป็นทั้งตัว damage แล้วก็ตัว heal ในตัวเดียวได้ เพราะฉะนั้นตัวที่เหลือในทีมเนี่ยก็สามารถเอาพวกตัว support มาช่วยเพิ่ม damage ได้ มันไม่เหมือนตัว damage ตัวอื่นที่มันทำ damage ได้อย่างเดียวเป็นหลัก แต่แน่นอนว่าโนเอลเนี่ย มันก็อาจจะทำ damage ได้ไม่แรงเท่าตัว damage แท้ๆ อย่างเช่นพวกดีลุกคีกันยูอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ว่าตัวเขาทำ2หน้าที่ได้ก็คือทั้ง damage ทั้ง heal มีโล่อะไรด้วยอีกนะครับ แต่โนเอลก็มีข้อเสียเหมือนกัน ข้อเสียของโนเอลหลักๆเลยก็คือเรื่องของการฟื้นพลังงาน ซึ่งฟื้นช้ามากด้วยตัวของตัวเองนะครับ ต้องมีตัวละครในทีมมาช่วย support ในการฟื้นพลังงานให้ แต่ถ้าเกิดแก้เรื่องปัญหาตรงนี้ได้โนเอลก็แทบจะไม่มีข้อเสียอะไรแล้วนะครับ อาจจะมีแค่ในเรื่องของการรวบศัตรูไม่ได้อะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งก็เป็นธรรมดาของตัวธาตุหินนะครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้มาให้ดูในส่วนของ ความสามารถ showcase ของโนเอลก่อนละกัน นะครับ แบบไม่มี buff อะไรนะ ก็ไม่มีสันพ้องอะไรนะครับเบนเน็ตผมเอามาแค่ทำให้ต้นไม้มันล้มเฉยๆอันนี้เดี๋ยวตี4ครั้งก่อนเอา stack ไว้บาย ปึ๊บอ๋อตี3ครั้งปึ๊บแล้วก็โนเอลมา บอดลมแล้วก็กดไม่ตาย ครับ4ครั้งกระโดด4ครั้งกระโดดหรือ4ครั้ง dash ก็ได้ เป็นการ cancel animation 2 3 ล้มไหมบอสโอเค พอดี อันนี้คือไม่มี buff อะไรนะครับ แล้วก็เลเวล80 ยังไม่ได้เลื่อนขั้นขึ้น 90 ก็สามารถตกบอสล้มได้ คราวนี้เดี๋ยวมาดูของสวมใส่กันก่อนละกันนะครับ ในด้านค่าพลังนะ ก็โนเอลผมพลังโจมตี 1385 พลังป้องกัน 1701 นะครับ แล้วก็ มีอัตราคีอยู่ที่ประมาณ 69.9 ก็ 70% เนาะ แล้วก็ความแรงคีอยู่ที่ 106.7 มีฟื้นพลังงานอยู่ที่ 116 จริงๆแล้วโนเอลถ้ามีฟื้นพลังงานสักประมาณ 130 ได้ก็ดีนะครับ ก็คือเอาจากพวกออฟลอง แต่ว่าตรงนี้ 116 ก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็มีในส่วนของโบนัสความเสียหายหิน 46.6 นะครับ นี่คือของผม แล้วก็อาวุธที่ผมใช้เป็นไวบาย 894 เลเวล 90 แล้วก็ Artifact นะครับใช้เป็น4 Gladiator เดี๋ยวให้ดูในพวกส่วนของ ออฟลองนะครับ ตัว ดอกไม้ ขนนก นาฬิกานะครับ ใช้เป็นป้องกันเปอร์เซ็นต์ถ้วยเป็นโบนัสหิน แล้วก็หมวกใช้เป็นอัตราคิ ก็ในส่วนของออฟลองที่ผมเน้นเนี่ยผมจะเน้นพวก อัตราคิกับความแรงคิเป็นหลักนะครับนี่คือค่าที่ผมเน้นมากที่สุดถ้าเป็นไปได้ แล้วก็รองลงมาก็เป็นพวกอย่างในส่วนของการฟื้นพลังงาน แล้วก็พลังป้องกันเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเป็นไปได้ พลังป้องกันเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะมีประโยชน์กับโนเอลมากกว่าโจมตีเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำไมผมถึงใช้ถ้วยเป็น ใช้นาฬิกาเป็นป้องกันเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เดี๋ยวให้ดูตารางอธิบายนะครับก่อนที่จะไปดูก็คือให้ดูที่สถานะ ที่เห็นพลังโจมตีเลขขาว679นะครับคือพลังโจมตีพื้นฐานของตัวละครบวกอาวุธ แล้วก็พลังป้องกัน708นี่คือพลังป้องกันพื้นฐานของตัวโนเอล คราวนี้เวลาที่เรามาใส่ Artifact เนี่ย ถ้าเราใช้ Artifact โจมตีนะครับ เราเอาพลังโจมตีพื้นฐานก็คือ679เมื่อกี้ มาคูณ Artifact โจมตีซึ่งถ้า5ดาวเนี่ยมันจะเพิ่มพลังโจมตี 46.6% พลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นมาคือ 316.41 แต่ถ้าเกิดเราใช้เป็น Artifact ป้องกันนะเราจะเอา Artifact ป้องกันที่5ดาวก็คือบวก 58.8% เอามาคูณป้องกันพื้นฐานนะครับเราจะได้พลังป้องกันเพิ่มมา 416.30 คราวนี้เวลาที่กดไม้ตายนะครับอย่างโนเอลของผมไม้ตายอยู่ที่เลเวล9แล้วก็มีกลุ่มดาวที่6เนี่ย มันจะได้พลังโจมตีเพิ่มเป็น 126% จากพลังป้องกันนะครับเพราะฉะนั้นพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันจะเพิ่มมา 524 ซึ่งมันมากกว่าการใช้ Artifact เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่สมมุติถ้าคุณไม่มีกลุ่มดาวที่6เนี่ยมันจะหายไป 50% เหลือ 76% ซึ่งตรงนี้ก็ใกล้เคียงกับโจมตีอยู่ดีเพราะฉะนั้นนะครับผมก็ใช้เป็นป้องกันดีกว่าถ้าคุณเข้าช่วงท้ายเกมก็คือคุณมีกลุ่มดาวโนเอลครบ หรือคุณอัพไม้ตายของโนเอลค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ย ในส่วนของป้องกันเนี่ยจะดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับแต่ต่อให้เราอัพ skill ไม่ถึงเลเวล9ผมว่าใช้ป้องกันก็ดีกว่า ทำไมใช้พลังป้องกันดีกว่าอยู่ดีเพราะว่าพลังป้องกันเนี่ยมันทำให้โล่ของโนเอลหนาขึ้นแล้วก็การ heal อะไรต่างๆแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวของโนเอลคือพลังป้องกันเยอะมันก็ถึกขึ้นด้วยนะครับรับ damage ได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นพลังป้องกันคือเพิ่มประโยชน์โดยรวมให้กับโนเอลได้ดีกว่าพลังโจมตีนะครับแต่ข้อเสียของพลังป้องกันก็คือคุณจะโจมตีแรงก็ต่อเมื่อ คุณกดไม้ตาย ก็คือไม้ตายจะเปลี่ยนพลังป้องกันเป็นโจมตีนะครับ ตามเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ ถ้าคุณมีกลุ่มดาวเนี่ยมันก็บวก 50% ในกลุ่มดาวที่ 6 นะ ก็คือมันจะแรงเมื่อกดไม้ตายไว้เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่สามารถกดไม้ตายได้บ่อยเนี่ย ถ้าเป็นช่วงต้นเกมไม่มีตัวมา support หรือ artifact ยังไม่ดี จะใช้โจมตีเปอร์เซ็นต์ไปก่อน มันก็ไม่ได้แย่นะครับ บางคนอาจจะไม่ได้อัพ artifact ป้องกันเอาไว้ ใช้โจมตีเปอร์เซ็นต์ไปก่อนก็ได้ แต่ถ้าเป็นช่วงท้ายเกมแล้วก็ยังไงป้องกันเปอร์เซ็นต์ก็ดีกว่า แล้วก็ในส่วนของถ้วยเนี่ยคือ ยังไงซะโบนัสความเสียหายหินดีกว่าโจมตีเปอร์เซ็นต์หรือป้องกันเปอร์เซ็นต์แน่นอน เพราะว่าพวกโบนัสเนี่ย มันจะมาเป็นตัวคูณทีหลังนะครับ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมเรื่องการคำนวณ damage ได้ใน 4 เทคนิคการใส่ artifact นะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับ แต่ผม confirm เลยว่ายังไงคุณใส่เป็นพวกโบนัสความเสียหายหินนะครับ damage เพิ่มมากกว่าโจมตีเปอร์เซ็นต์หรือป้องกันเปอร์เซ็นต์แน่นอน แล้วก็ส่วนหมวกก็แน่นอนพวกอัตราคีก็ พยายามเลี้ยงอัตราคีให้มันเป็นประมาณครึ่งๆของความแรงคีแล้วกันถ้าเป็นไปได้นะครับ จะเพิ่ม damage ได้มากกว่าใส่โจมตีเปอร์เซ็นต์หรือป้องกันเปอร์เซ็นต์ สำหรับในส่วนของเซตนะครับ มี 2 เซตที่โนเอลใช้แล้วโอเค อันแรกก็คือเซต Gladiator ซึ่งเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ทำให้ตัวละครใช้ดาบใหญ่หอกก็คืออย่างโนเอลเนี่ย โจมตีปกติแรงขึ้น 35% ซึ่งก็เหมาะกับตัวโนเอลอยู่ละ แล้วก็อีกเซตหนึ่งก็คือ Retracing Bolide ซึ่งเพิ่มประสิทธิภาพโล่ป้องกัน 35% แล้วก็ถ้าโนเอลมีโล่อยู่ก็คือจะ ทำให้การโจมตีปกติ แล้วก็ชาร์จโจมตีแรงขึ้น 40% คือทั้ง Gladiator กับ Retracing Bolide เนี่ย ผมมองว่า โอเคทั้งคู่นะ Gladiator นะครับ มันจะเพิ่ม damage ได้มากกว่า Retracing นิดนึง เพราะว่ามันได้โจมตีเปอร์เซ็นต์มาด้วยนะครับ แต่ว่า Retracing เนี่ย มันอาจจะเบากว่านิดนึง คือไม่มากนะครับส่งผลผมว่า damage น่าจะพอๆกันเลยต่างกันไม่มากหรอก แต่ว่า Retracing มันจะได้ในส่วนของการเพิ่มประสิทธิภาพโล่ด้วยนะครับ แล้วตัวของโนเอลก็เป็นตัวที่ใส่โล่เองได้ แล้วก็สามารถสร้างผลึกเวลากดไม้ตายตีตกผลึกได้นะครับ โล่จากผลึกก็นับเป็น เงื่อนไขของเซต4อันได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วเนี่ย ตัวของ Retracing ใช้ได้ดีกว่า Gladiator ในความคิดของผมนะ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเรามี Artifact อะไร ถ้า Artifact เรามี Gladiator แล้วออฟมันดีเนี่ย ก็ใช้ Gladiator ไปก่อนหรือใช้ยาวๆก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่มีก็มาฟาร์ม Retracing ก็ได้ เพราะว่า Retracing นี้จะฟาร์มได้ง่ายกว่านะครับผม คราวนี้มาลงรายละเอียดกลุ่มดาวเพิ่มนิดนึงนะ ก็คือกลุ่มดาวที่สำคัญของโนเอลเนี่ยคือ 1 กับ 6 นะครับสำคัญที่สุด กลุ่มดาวที่ 1 ก็คือว่าเวลาที่โนเอลใช้ skill โล่ของตัวเองแล้วก็กดไม้ตายเนี่ย มันจะทำให้เกิดการ heal ได้แน่นอน 100% นะครับ ก็ทำให้ heal ได้ชัวร์ขึ้นดีขึ้นมาก แล้วก็กลุ่มดาวที่ 6 ก็คือทำให้ในส่วนของไม้ตายนะครับ ที่เปลี่ยนป้องกันเป็นโจมตีเพิ่มขึ้น 50% อันนี้ก็ดีมาก แล้วก็ถ้าเราฆ่าศัตรูได้เนี่ย ระยะเวลามันก็นานขึ้นด้วย 1 วินะครับ แล้วก็สูงสุด 10 วิ 1 กับ 6 ก็คือดีมากนะครับ แล้วก็กลุ่มดาวที่ 4 ก็ถือว่าโอเคเหมือนกัน ก็คือเวลาที่ skill โล่ของโนเอล หมดเวลาหรือว่าโดนตีจนแตกเนี่ยก็จะทำโบนัสความเสียหายหิน เป็น 400% ของพลังโจมตี ซึ่งถือว่าแรงนะ อันนี้ก็ช่วยเพิ่ม damage ได้พอประมาณนะครับ สำหรับในส่วนของพรสวรรค์นะครับที่เน้นเป็นอันดับหนึ่งเลยก็คือการโจมตีปกติ เพราะว่า damage ของโนเอลเนี่ยหลักๆมาจากส่วนนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยในส่วนของไม้ตาย ซึ่งก็คือจะเพิ่มในส่วนของเปอร์เซ็นต์ที่เปลี่ยนพลังป้องกันเป็นโจมตีให้ ส่วน skill โล่ก็ ไม่ต้องอัพเยอะก็ได้นะครับ ผมก็ทิ้งไว้แค่ประมาณเลเวล 6 เท่านั้นเอง คราวนี้ในส่วนของอาวุธนะครับ เอาเริ่มจาก 3 ดาว 3 ดาวใช้เป็นดีเบตก็ได้ เพราะว่าได้พลังโจมตีคือช่วงต้นเกมเนี่ยไม่ต้องซีเรียสเรื่องป้องกันก็ได้ เอาพวกโจมตีเปอร์เซ็นต์ไปก่อนนะครับ แล้วความสามารถมันก็ดี แล้วพอเริ่มเล่นไปสักพักเปลี่ยนมาเป็น 4 ดาวนะครับ มี 3 อันที่ผมมองว่าโนเอลใช้ได้ดี อันแรกก็คือไว้บายนะครับ เป็นอาวุธประจำตัวอยู่แล้ว ได้ในส่วนของป้องกันเปอร์เซ็นต์ เวลาโจมตีก็ได้พลังโจมตีกับป้องกันเพิ่มนะครับ ซ้อนได้ 4 ครั้ง อันนี้ถือว่าดีมากเหมาะกับโนเอลมากๆ แล้วก็ ตัวของ Serpent Spine หรืออาวุธ Battle Pass ซึ่งได้อัตราคี อาวุธชิ้นนี้สามารถทำ damage ได้รุนแรงกว่าไว้บาย ถ้าเกิดว่าคุณมีในส่วนของความแรงคีนะครับ เอามาใช้เล่นคู่กับอัตราคีเยอะนะ ถ้าความแรงคีเยอะก็อันนี้ถือว่าใช้ได้ดี แล้วก็ความสามารถก็คือความเสียหาย เพิ่มขึ้นนะครับ ซ้อนได้ 5 ครั้งเมื่อคุณไม่โดนโจมตีเป็นเวลา 4 วิอะไรประมาณนี้นะครับ เมื่อคุณอยู่ในสนามเป็นเวลา 4 วิ ถ้าคุณโดนโจมตีเนี่ย ตัวของ stack ที่ซ้อนกันก็จะลดลง เพราะฉะนั้นการจะใช้ดาบอันนี้ให้ดีเนี่ย คือถ้าคุณมีโล่อยู่ แล้วคุณโดนโจมตี ถ้าโล่คุณไม่แตก คุณไม่โดน damage เนี่ย ตัวของ stack ไม่ลดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณโดน damage ก็มันจะลดลง เพราะฉะนั้นตัวของโนเอลถ้าคุณหลบเก่ง แล้วก็คุณใช้โล่ไม่โดน damage เลยเนี่ย อาวุธชิ้นนี้ก็ถือว่าดีมาก สามารถทำ damage ได้มากกว่าไว้บายนะครับ ถ้าคุณเก็บ stack ได้แล้วก็มีความแรงที่สูง อันนี้จะถือว่าโหดมากในช่วงท้ายเกมนะครับ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นในส่วนของไฟโวเนียสซึ่งได้ฟื้นพลังงาน อย่างที่บอกไปว่าโนเอลเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีปัญหาเรื่องการฟื้นพลังงานค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าคุณใช้ฟาโวเนียสมีช่วยฟื้นพลังงานจากค่าพลังรอง แล้วก็เวลาคุณโจมตีติดคีมีโอกาสได้อนุธาตุนะครับ ก็แก้ปัญหาตรงนี้ของโนเอลได้นะครับ ทั้ง 3 อันดีหมดเลยนะครับ ก็อยู่ที่ว่าคุณต้องการอะไรนะครับ คุณต้องการค่าพลังอะไร อย่างของผมก็ใช้ไว้บายไปเพราะว่าขัดเกลาเยอะแล้ว แล้วก็ผมมองว่ามันเป็นอาวุธที่ ใช้แล้วสมดุลที่สุดนะ ได้พลังป้องกันทำให้ตัวละครหนา คิวแรงโล่หนาอะไรพวกนี้นะครับ คราวนี้มาในส่วนของอาวุธ 5 ดาวนะครับ มี 3 อัน ซึ่งผมมองว่าอันที่ใช้แล้ว work มีอันเดียว คือดาบ Skyward Pride Skyward Pride เนี่ยจะให้ค่าพลังโจมตีพื้นฐานที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ให้ในส่วนของการฟื้นพลังงาน 36.8 นะครับ ซึ่งฟื้นพลังงานก็โอเคกับโนเอล ทำให้ใช้ไม้ตายได้ง่ายขึ้นบ่อยขึ้น แล้วก็ ความสามารถก็คือเพิ่ม damage ทุกอย่าง 8% รวมถึงหลังจากกดไม้ตายแล้วเวลาเราโจมตีเนี่ย มันก็จะมีในส่วนของ ปล่อยเป็นคลื่นดาบออกมานะครับ ปล่อยได้ทั้งหมด 8 ครั้งที่ R1 นะครับ ขัดเกลา1ก็ทำ damage 80% ซึ่งมันเพิ่ม damage ให้โนเอลได้ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ถือว่าดีที่สุดสำหรับ 5 ดาวแล้ว แต่ถ้าถามว่าดีกว่าตัวไวบายหรือตัว Serpent Spy ไหม อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าผมไม่มีดาบนี้ให้ test นะครับ แต่ถ้าจะใช้ 5 ดาว อันนี้คือเหมาะที่สุด คราวนี้อีก 2 อันก็คือตัวของ Wolf ตัวของ Wolf เนี่ยได้เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ 608 นะ แล้วก็พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ที่ได้มาก็คือ 49.6 ซึ่งความสามารถก็คือเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือเวลาเราโจมตีศัตรูที่พลังชีวิตน้อยกว่า 30% มันจะเป็นการ buff ให้ทั้งตี้นะครับ เพิ่มพลังโจมตี 40% 12 วิ แต่มี cooldown 30 วิ แล้วก็ตัว The Unforged The Unforged เนี่ยก็ได้เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน พลังเหมือนดาบวูฟเลยนะ ก็คือ 49.6% นะครับ พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ที่ได้เพิ่ม base โจมตีก็ 608 เท่ากันนะครับ ความสามารถก็คือทำให้โล่หนาขึ้น 20% เวลาที่เราโจมตีศัตรูนะครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 4% เป็นเวลา 8 วิ ซ้อนได้ 5 ครั้งนะครับ ก็ 20% ถ้าเรามีโล่อยู่ ตัวละครของเรามีโล่อยู่เนี่ย ตัวเอฟเฟกต์ตรงนี้จะเพิ่มขึ้นอีก 100% เพิ่มเป็น 2 เท่านะ เพราะฉะนั้นจากเมื่อกี้สูงสุด 20% ก็เป็น 40% นะครับ ดาบอันนี้ก็ดูโอเคกับโนเอลนะ เพราะว่ามันได้ในส่วนของโล่ใช่ไหม โล่หนาขึ้น แล้วก็ตีศัตรูได้พลังโจมตีเพิ่มเรื่อยๆ ซึ่งโนเอลก็เน้นการโจมตีธรรมดา มันเหมือนจะเหมาะ แต่ว่าผมลองมาคำนวณนะครับ สิ่งที่ได้ก็คือว่าไว้บายแรงกว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวดูที่ตารางข้างบนก่อน ตรงนี้คือในส่วนของพลังโจมตีพื้นฐานของอาวุธนะครับ แล้วก็พอบวกกับพลังโจมตีพื้นฐานของโนเอลที่เลเวล 90 เราจะได้พลังโจมตีพื้นฐานทั้งหมดเท่านี้ แล้วก็แถวนี้คือเป็นโบนัสพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์จากค่าพลังรองอาวุธ แล้วก็แถวนี้คือได้จาก skill นะครับ แล้วก็เราจะได้ผลรวมของพลังโจมตีที่โชว์มา หรือก็คือเป็นพลังโจมตีตอนไม่กดไม้ตาย แต่ว่าโนเอลเนี่ยมันจะมีในส่วนของไม้ตาย ซึ่งต้องเอาพลังป้องกันมาคำนวณ อันนี้คือพลังป้องกันพื้นฐานของโนเอล 799 บวกกับโบนัสป้องกันนะครับที่เป็นออฟรองของไวบายนะ แล้วก็จากพวก skill นะครับ ก็จะได้ผลรวมพลังป้องกันเท่านี้ คราวนี้ถ้าผมเอา skill เลเวล 11 นะครับ ไม้ตายเลเวล 11 มากดเนี่ย มันก็จะได้ว่าพลังโจมตีที่เป็นผลรวมที่โชว์จริงๆนะครับ จะได้ตามแถวนี้ ซึ่งจะเห็นว่าไวบายนะครับไวบายบวกพลังโจมตีโดยรวมเยอะที่สุดนะครับ ขยับให้ดูง่ายๆ ก็จะเห็นมันแบบนี้ว่าไวบายได้มากกว่าวูฟเพราะอะไร เพราะว่าไวบายเนี่ยความสามารถของมันบวกทั้งโจมตีและป้องกัน แล้วโนเอลเป็นตัวละครที่เอาป้องกันมาเพิ่มโจมตีนะครับ เพราะฉะนั้นไวบายเลยชนะดาบวูฟกับดาบเดียนฟอกซะด้วยซ้ำนะครับ ตอนนี้ถ้าเทียบเป็นตารางง่ายๆนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือดูด้านล่างตรงนี้ ก็จะเห็นว่าไว้บายขัด5นะครับ แรงที่สุดก็คือเอาผมมาตั้งเป็น 100% แล้วก็ ที่เหลือก็คือลดลงตามอาวุธแล้วก็ระดับการขัดเกลานะครับ คราวนี้มาในส่วนของการจัดทีมนะครับ อย่างที่บอกไว้ว่าโนเอลเนี่ยเป็นตัวที่มีปัญหาเรื่องการฟื้นพลังงาน เพราะฉะนั้นที่เราต้องมีเลยคือมีธาตุหินอีกตัวหนึ่งมาช่วยฟื้นพลังงาน แล้วก็มาทำสันพ้องนะครับ อย่างสันพ้องธาตุหินเนี่ยก็คือทำให้ตัวที่มีโล่ นะครับโจมตีแรงขึ้น แล้วเดี๋ยวมันจะมี buff อีก คิดว่าจะมาใน 1.3 ซึ่งจะลด ในส่วนของต้านทานธาตุหินศัตรูลงด้วยอีก 20% นะครับ ก็ทำให้โนเอลตีแรงขึ้นไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมี ธาตุหินอีกตัวหนึ่งนะครับผม ซึ่งตัวที่จะเอามาใช้เนี่ยจะใช้เป็นอัลเบโดหรือจงหลี่นะครับ 2 ตัวนี้เอามา support ได้ดีมาก เพราะว่า มันไม่ต้องอยู่ในสนามเยอะนะครับ มันวาง skill แล้วก็ช่วยฟื้นพลังงานได้เรื่อยๆ หรือจะใช้ตัวละครหลักมาวางโอ่งฟื้นพลังงาน ใช้ตัวหนิงกวงมาใช้ skill ฟื้นพลังงานก็ได้เหมือนกัน คือตัวธาตุหินเนี่ยเอามาช่วยฟื้นพลังงานให้โนเอลได้หมดเลย แต่หลักๆที่ผมชอบใช้ก็จะเป็นตัวของอัลเบโดกับ ตัวจงหลี่นะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาในสนามได้ไม่เยอะ ตัวอีก2ตัวที่เหลือเนี่ย ก็จริงๆจะเป็นอะไรก็ได้ เพราะว่าโนเอลอย่างที่บอกไปว่าเขาทำ damage ได้ เขาใส่โล่ได้ เขา heal ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเอาตัว heal มา หลักๆที่ผมชอบใช้ก็จะเป็นพวกตัว sub DPS ก็คือทำ damage โดยไม่ต้องอยู่ในสนามได้ แล้วก็ช่วยฟื้นพลังงานได้ อย่างเช่นตัวของฟิตนะครับ กันยู ซิงชิว เซียงหลิง โมนา ก็ได้ เบนเน็ตก็เอามา buff พลังโจมตีเพิ่มได้นะครับ เอาตัวอย่างเวนตี้หรือซูโคสมาช่วยรวบก็ได้ แต่ว่าถ้าเวนตี้ มันรวบดีแต่ว่าโนเอลตีไม่ถึงก็ใช้เป็นซูโคสก็อาจจะดีกว่า ใช้ตัวของชงหยุดมาเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับ ถ้ามีกลุ่มดาวก็ลด cooldown skill ได้ด้วย ก็ดีเหมือนกัน คือ ถ้าคุณโนเอลของ full อ่ะ แล้วคุณมีตัวฟื้นพลังงานให้อ่ะ อีก2ตัวที่เหลือคุณเอาตัว sup damage มาเพิ่ม damage ให้ในทีมได้เต็มที่เลย คือจะใช้ตัวอะไรก็ได้นะครับ หลักๆที่ผมใช้ก็จะเป็นโนเอล อัลเบโด แล้วก็อย่างฟิต ซิงชิวนะครับ เดี๋ยว 1.3 ถ้าจงหลี่ได้ buff ก็อาจจะใช้เป็นตัวของจงหลี่แทนก็ได้เหมือนกันนะครับผม คราวนี้มาส่วนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น showcase แบบ full damage คือ full buff เลยนะ เดี๋ยวผมจะกินอาหารนะครับ เพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังป้องกัน แล้วก็เพิ่มโบนัสความเสียหายหินนะครับ เอาเบนเน็ต เอาโมนามา buff เอาจงหลี่มาทำสันพ้องธาตุหินนะครับผม เป็น showcase เฉยๆนะครับ ต้องซีเรียสมาก นี่ตีเอา stack ก่อน แล้วก็เร็วมาก ตีให้ล้มไอโล่แล้วก็เบนเน็ต buff โมนาไป debuff แต่ครบ4อยู่ส่วนไม่ตาย นะครับ ก็ ปึ้มไม่ติดคิโล่ระเบิดได้ 4-1 นะฮะ ก็พลังโจมตีนะครับตอนนี้อยู่ที่ 6,200 ก็ มีในส่วนของไม้ตายเนาะมี buff อาหารมี buff เบนเน็ตนะครับ ก็โอเคอยู่พลังโจมตี 6,200 แต่ว่าถ้า buff เบนเน็ตหมดนะครับสมมุติไม่มี buff เบนเน็ตก็จะเหลือเท่าไหร่ เหลือ 4,000 4663 นะฮะ จริงๆมันประมาณ 5,000 ต้นๆแต่ว่าตัว buff ของไวบายมันหมดพอดี ก็เป็น showcase ดูขำๆเนาะสำหรับวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะพอเป็นแนวทางได้นะเพราะว่า อาวุธที่ผมใช้ก็เป็นอาวุธ craft นะครับ artifact ก็ ออฟลองค่อนข้างสวยอยู่แต่ว่าเราสามารถฟาร์มได้นะครับเล่นไปเรื่อยๆก็สามารถมีแบบนี้ได้หรืออาจจะดีกว่านี้ได้ซะด้วยซ้ำนะกลุ่มดาวก็โนเอลเป็นตัว4ดาวเพราะฉะนั้นกลุ่มดาว6ทุกคนก็สามารถไปได้นะครับถ้าเล่นไปเรื่อยๆนะครับ พรสวรรค์อะไรก็ สามารถฟาร์มได้เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นสายฟรีก็ทำ damage แบบนี้ได้นะครับผมก็หวังว่าจะช่วยได้ละกันนะครับ วิดีโอนี้ก็ได้รับการสนับสนุนโดยร้าน PowerPay นะครับร้านรับเติมเกมที่ผมเติมมาตลอดไม่เคยมีปัญหาเรื่องแฮ็กเรื่อง refund นะครับร้านนี้ปลอดภัยไว้ใจได้นะครับผมใครสนใจก็สามารถติดต่อตามรายละเอียดที่ขึ้นหรือในคำอธิบายคลิปได้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผม สวัสดีครับ